คุณจะไปเดินหาดเล่นๆเนี่ยไม่ได้ละไปถึงนี่คือแบบไมอามี่อ่ะพี่
ไมอามี่บีชเลย
<laughs> ใช่มันคือแบบทุกคนแม่งแบบโอ้โหนี่มันแต่งตัวมา fashion week หน้าร้อนชัดๆนะครับ
ก็คือปีที่แล้วไปก็ไปเล่นพวก skimboard อะไรพวกนี้มาใช่ไหม
เอออะไรอย่างนั้นอะที่เขามีให้เล่นตรงอะไรนะตรงทะเลอะก็ไปเล่นกับเขา
อ๋อ
เออแต่ก็เล่นไม่เป็นหรอกก็ถือถือถ่ายรูปไปงั้นแหละ
แล้วเป็นไงได้ไปเดินช้อปปิ้งได้ไปอะไรอย่างงี้ไหม
เดินเดินเดินมีของแต่ชอบคือของกินเยอะมาก
อ๋อ
ของกินอะเออ
ใส่กินแหละสวัสดีครับทุกคน
แต่ชวนแม่ไปด้วยปีเนี้ย
เฮ้ยไป
ไอ้ฟอน
เฮ้ยไปโรงแรมปะเนี่ย
ลงเลบีชไลฟ์เฟสติวัลเทศกาลอาบแดดอาบลมที่กลมกล่อมที่สุด
ใช่วันนี้ห้าหกธันวาคมนี่ไง
ห้าหกธันวาสองวันสองคืนสี่สิบศิลปินนะ
ไอ้พูดอย่างนี้เหมือนเคยไป
ไม่เคยพี่เคยเหรอ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไอ้บ้าบอถามคนที่เคยไหม
ไปไปดีกว่าอ่ะเอ๊ะ
สวัสดีครับคุณผมคุณกิต Three Man Down
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พลอยสวัสดีครับ
ถูกไหมฮะ วันนี้ที่เราโทรมาเนี่ยคือเราจะมาพูดเรื่องประสบการณ์การไปเที่ยวลงเลครั้งที่แล้วถูกไหม
ครับผม
จะไปเที่ยวด้วยกันอีกไหมฮะไม่ใช่ก็เนี่ยแหละคือเราอยากมารู้ประสบการณ์ว่าการเลือกไปลงเลครั้งที่แล้วของเราเนี่ยบอกเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นคือไปคนเดียวเลยครับจำได้ว่าเพิ่งเพิ่งอกหัก
ปีที่แล้วสนุกไหม
เอาจริงๆบรรยากาศมันดีมากครับ มันเหมือนแบบคอนเสิร์ตเมืองนอกอะใช่เหมือนคอนเสิร์ตแบบริมหาดเมืองนอก แล้วก็แบบวงดนตรี line up อะไรก็ดีด้วยใช่ครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ
อ่า
มากมาย มีไอ้ที่เล่นบอร์ดอะพี่
อ่า
ที่มันถลายไปกับน้ำอะ
อ่าเล่นเซิร์ฟเล่น skimboard
ใช่ ครับ
เอาประทับใจที่สุดของปีที่แล้ว
ประทับใจที่สุดของปีแล้วคือการได้ขึ้นไปร้องเพลงกับพี่โต้แนปอลีนฮะ
อ่าใช่ได้ได้ข่าวว่าเราขึ้นไปแจมด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
มันว่างๆ แล้วก็แบบเป็นสถานเป็นคอนเสิร์ตที่น่าสนใจมากๆผมก็เลยทำ
อืม
vlog ด้วยตอนนั้นถ่าย vlog ไปแล้วผมก็เดินถ่ายในงานแล้วก็เจอพี่โต้พอดีอ๋อสัมภาษณ์เขาแล้วเขาก็พูดออกกล้องไปเลยว่าเดี๋ยวมึงขึ้นไปร้องกับกูด้วยใช่ผมก็เลยต้องขึ้นไป
เอ้ยแต่ แต่ก็คือได้คอนเทนต์เลยนะลงเลครั้งที่แล้วเนี่ยมีไหมวงที่ประทับใจที่สุดเลยที่แบบเราไปยืนดูแล้วแบบ
มีสองวงครับมี Save Planet กับ G-Man Swim ครับ มันเข้ากับพี่ get ไหมว่ามันเข้ากับทะเลอะฟังแล้วมันแบบเอ้ยโหนั่งดูหน้าเวทีแล้วแบบมันชิลมากใช่ครับ
บรรยากาศทุกอย่างด้วยนะคนด้วยเนาะ
ใช่บรรยากาศมีสองวันด้วยนะฮะ
อืมแบบสมมุติว่าใครที่ไม่เคยไปลงเลเนี่ย
ครับ
ช่วยเชิญชวนเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงต้องไปงานนี้
ครับเอออย่างแรกเลยนะครับใครที่ไม่เคยไปนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวก่อน คุณจะต้องไปเจอคนที่แบบแต่งตัวมาเต็มที่อะครับ ใช่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไป
คือ costume เราต้องเราต้องพร้อม
ใช่ คุณจะไปเดินหาดเล่นๆเนี่ยไม่ได้ละมันไม่ใช่นะครับ เพราะตอนแรกผมคิดแบบนั้นว่า ทุกคนแม่งก็ต้องไปเดินหาดเล่นๆปะวะ
เออ
ไปถึงนี่คือแบบไมอามี่อ่ะพี่
ไมอามี่บีชเลย
ใช่ มันคือแบบทุกคนแม่งแบบโอ้โหนี่มันแต่งตัวมา fashion week หน้าร้อนชัดๆนะครับ ต้องเตรียมตัวเริ่มการแต่ง แต่งตัวมากนะครับ
อ่า
แล้วก็จะได้เจอผู้คนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากๆ ทุกคนที่มีชื่อเสียงนี่คือไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นเลย
อืม
ก็เจอแบบศิลปินเจอคนที่แบบเห็นตามสื่อต่าง
ได้เจอผู้คนใหม่ๆมากมาย
ๆ ใช่ครับ
ได้สร้าง connection ใหม่
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีหลายโซน
อืม
มันจะมีโซนที่เป็นดนตรีสดกับโซนที่เป็นแบบดีเจ
ดีเจใช่
อ่า ตรงดีเจจะดูดๆหน่อย
อ่าเราได้ไปเวที Octopus ไหม
ใช่ใช่ใช่เวทีออกโตพุสน่ะ
ปีนี้ก็มีปีนี้ก็ยังมีอยู่ปีนี้ก็ยังมีครับผม
ตอนแบบ เอาจริงเหรอครับ มันจะแบบดูดๆหน่อย
อ่า
ถ้าใครที่แบบว่า
ใส่ตี้ใส่ตี้
ใช่สายตี้ใช่ครับ ตรงนั้นอ่ะโอเคมาก ผมชอบมากครับตรงนั้น
โอเคครับผม
ใช่ก็นี่คือความประทับใจ
โอเคครับขอบคุณมากวันนี้นะครับผม
ครับผมครับพี่เฟิร์นขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสก็ไปเจอกันวันงาน ห้าหก ธันวานะครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
หรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะหาเรื่องที่จะคุยกับคนที่เคยไปลงเลปีที่แล้วเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสิปีที่แล้วไปลงเลมาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีนะ ชอบที่ว่าของกินเยอะอะ เดี๋ยวนะ
ได้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างที่นู่น
ไปเล่นอะไรนะที่มันเป็น
เซิร์ฟเหรอ skimboard
กระดานกระดานอะ
เอ้ยหรือม้าหมุนนั้นที่มันทำท่านี้มันม้าหมุนหรือเปล่าเอาไม่อ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่มาหมุนไม่ใช่มาหมุนบอร์ดใช่ไหมไม่เหมือน surf ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ใช่
ก็คือปีที่แล้วไปก็ไปเล่นพวก skimboard อะไรพวกนี้มาใช่ไหม
เอออะไรอย่างนั้นอะที่เขามีให้เล่นตรงอะไรนะตรงทะเลอะก็ไปเล่นกับเขา
อ๋อ
เออแต่ก็เล่นไม่เป็นหรอกก็ถือถือถ่ายรูปไปงั้นแหละ
อ๋อ
อืมได้ฟังดนตรีไหมได้ไปฟังดนตรีกับเขาบ้างไหม
ฟัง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 แต่เราจะอยู่เวทีอีกเวทีหนึ่งที่เขาแบบว่าที่มันเป็นดีเจเปิดอะ
ฟังวงอะไรจำได้ไหม
อ๋
อ๋อออคโตปัสไหม
อ Octopus Stage Octopus Stage อ่า
เออเอา เออแล้วก็อยู่ตรงนั้น
แล้วเป็นไงได้ไปเดินช้อปปิ้งได้ไปอะไรอย่างงี้ไหม
เดินเดินเดินมีของซื้ออะไรวะซื้อกางเกงซื้อเสื้ออะไรอย่างเงี้ยของเยอะแต่ชอบคือของกินเยอะมาก
สายกินแหละ
ระหว่างระหว่างที่เฟิร์นเดินอยู่ฝากคุยคนข้างหลังนิดนึงเห็นป้าเขายืนอยู่ข้างหลังสวัสดีครับ
แม่แม่แม่กับน้องแม่กับน้อง
อ๋ออันนี้น้องน้องน้องแม่กับน้องสวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวชวนแม่ไปด้วยปีเนี้ย
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวชวนแม่กับน้องไปด้วย
ติดติดติดใจ
แม่ ขายอะไรอ่ะแม่ถามขายอะไรอ่ะ
ละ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 เอ้ยงั้นถามของกินไม่ใช่พูดถึงของกินชอบกินอะไรปีที่แล้วไปกินอะไรมา
เออก็ลูก เออ มันมีเบอร์เกอร์อ่ะปีที่แล้วไปกินเบอร์เกอร์แล้วก็พวกไอ้ที่มันปิ้งปิ้งหม่าล่า
อ่าหมาล่าไม้หมาล่าไม้
อ่าโอ้ ได้ feel เหมือนอยู่แบบแคลิฟอร์เนียนะแบบเดินกิน
อร่อย
เออ
เบอร์เกอร์แบบอยู่ริมทะเลอะไรอย่างงี้
เอางี้ดีกว่าสำหรับพูดถึงบอกว่าถ้าใครไม่เคยไปงานเนี้ยช่วยบอกหน่อยว่าทำไมต้องไปวะ
อืม
เฮ้ยงานนี้ผู้ชายเขาเด็ดอยู่นะ
เออ
เออ
เสื้อเขาถอดเสื้อถอดเสื้อผู้หญิงเขาใส่บิกินี่บิกินี่ได้อวดหุ่นกันไงแต่ผู้ชายเด็ดแล้วงานก็ดีด้วยไงไงว่า
เดี๋ยวมึงคุยกันก่อนเดี๋ยวกูไปไปเริ่มไปวันนี้เลย
อืม ไปไปฟิตเนสเหรอมึงไปฟิตเนสเหรอ
ไปไปลงเลนั่นแหละไปตอนนี้เลย
โฟสมันไม่ทันแล้วโฟส
ฮะ
มึงไม่ทันแล้ว
เอาจริงเหรอ เฮ้ยปีนี้โฟร์เฟยจะไปเป็นพิธีกรอยู่ที่งาน
อ้าวเหรอเอาไม่ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ไปไปกูให้ละมาเหอะมาเหอะมาเหอะ
อ้าว
เอาไป
เออ
อ่าโอเคโอเค
ไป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 
เออ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่รบกวนเวลาแล้วไปกินข้าว
ขอบคุณครับ